สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเคาะประตูบ้านทักทายฝูงปลาและหมู่มวลสัตว์น้ำใต้ทะเลสีครามครับจากนั้นจะพาไปเรียนรู้วิถีชาวเลบนเกาะเล็กๆที่ยังคงความบริสุทธิ์และก็เงียบสงบครับที่ชุมชนบ้านเกาะโหลนจังหวัดภูเก็ตครับ
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนครับเมื่อถึงช่วง high season ของทะเลแบบนี้หลายๆคนนะครับจะนึกถึงหาดทรายขาวๆน้ำทะเลใสๆฝูงปลาที่หลากสีสันวันนี้นะฮะเราก็เลยชวนท่านผู้ชมเนี่ยล่องใต้ไปที่จังหวัดภูเก็ตเมืองที่ได้ชื่อว่าไข่มุกแห่งอันดามันครับ จังหวัดภูเก็ตเป็นเกาะขนาดใหญ่กลางทะเลอันดามันที่มีความหลากหลายทั้งทางธรรมชาติเชื้อชาติและศิลปวัฒนธรรมรายล้อมด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่ที่สมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทั้งบนเกาะและใต้ทะเล รวมถึงวิถีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของผู้คนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่บนเกาะอีกด้วยครับ ถ้าภูเก็ตเป็นโลกแห่งสีสันที่คึกคักสนุกสนานเกาะโหลนก็เป็นมุมเล็กๆของความสงบที่อยู่ไม่ไกลกันซึ่งการท่องเที่ยวของเราในวันนี้คุณผู้ชมจะได้สัมผัสถึงความแตกต่างทั้งสองอารมณ์เลยล่ะครับถ้าพร้อมแล้วตามน้องชานนท์ไปเที่ยวเลยครับในช่วงสำราญใจไปทั่วทิศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและพี่แดงครับผมนนท์ชานนท์คนที่คนเดิมมารายงานตัวแล้วครับผมตอนนี้ครับผมอยู่ที่ท่าเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับที่นี่นะครับเปรียบเสมือนเป็นประตูไปสู่หมู่เกาะเล็กๆต่างๆรอบๆภูเก็ตครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นอ่าวขนาดใหญ่นะครับจึงเหมาะกับการจอดเรือเพื่อหลบคลื่นลมครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่นี่ครับเป็นศูนย์รวมของเหล่านักดำน้ำจากทั่วโลกรวมไปถึงผมด้วยครับ Let's go. คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนเรือ Local Dive นะครับเป็นเรือบริการดำน้ำที่ให้บริการโดยคนภูเก็ตแท้ๆเลยครับผมเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับพี่นุ่นครับ
สวัสดีค่ะ น้องนนท์เป็นไงบ้างสวัสดีไหมคะ
โอ้โหสบายดีครับอากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือพี่นุ่นครับพี่นุ่นเป็นครูสอนดำน้ำแล้วก็เป็นเจ้าของเรือลำนี้ด้วย
โอเค ยินดีต้อนรับ ค่ะ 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 ใช่วันนี้เราจะไปดำน้ำกันตื่นเต้นไหม
ดีมากครับ ตื่นเต้นครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปแนะนำให้รู้จักคุณครูแล้วก็เพื่อนๆที่จะดำน้ำด้วยกันวันนี้นะคะโอเค
ครับ ได้ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้น้องวินนะคะจะเป็น
ครับ
buddy กับนนท์
อันนี้ buddy ผมไหมฮะ
ใช่หล่อไหม <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ คุณครูบอลค่ะจะเป็นคนพา
ครับ
lead dive นี้นะคะเดี๋ยวครูบอลก็จะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
brief ดำน้ำ dive site อะไรทุกอย่างให้เลยค่ะ
โอ้ยอบอุ่นมากเลยครับทุกคน
จุดแรกที่เราจะไปดำก็คือเขาเรียกว่า King Cruiser Shipwreck นะคะ ก็คือเป็นซากเรือเฟอร์รี่
ครับ
นะคะ เรือลำนี้นะคะ จมลงที่ความลึกประมาณ 30-33 เมตร ขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลง
คุณผู้ชมครับถ้าถามว่าตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นดิครับ <laughs> ตื่นเต้นที่จะได้ลงไปดูซากเรือจมของประเทศไทยนะครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับแต่ว่า เราต้องไม่ตื่นเต้นครับดำน้ำเพราะว่าถ้าเกิดไปตื่นเต้นใต้น้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะดำได้ไม่นานครับอากาศมันจะน้อยลง สูดหายใจลึกแล้วก็ลุยครับ ไปครับ บัดดี้ของผม
หลังจากเรือคิงครูเซอร์จมดิ่งสงบนิ่งอยู่ใต้ผืนน้ำได้ไม่นาน ก็ได้ผู้โดยสารหน้าใหม่มากมาย เป็นสัตว์น้ำนานาชนิดที่มาจับจองห้องโดยสารกันแบบไม่ต้องซื้อตั๋วกันเลยครับ แล้วก็จะมีนักดำน้ำอย่างพวกเราเนี่ยนะครับ แวะเวียนกันมาแบบไม่ขาดครับ ถ้าวันไหนน้ำใสก็จะมองเห็นเรือจมแบบทั้งลำเลยครับ แต่ว่าวันนี้โชคไม่ดีนะครับ น้ำแรงแล้วก็ขุ่นด้วยครับ ผมเลยได้เห็นแค่บางส่วนของเรือจม แต่ก็ได้ตื่นตาตื่นใจกับฝูงปลามากมายมหาศาลขนาดนี้ กับทุ่งปะการังอ่อนสีสวย แค่นี้ก็ดีต่อใจสุดๆแล้วล่ะครับ
เมื่อกี้ใช้เวลาดำไป พอสมควรครับ 40-50 นาทีนะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนแบบ สัก 10 นาทีอย่างเงี้ยเวลาแห่งความสุข รวดเร็วเหลือเกินครับทุกคน
ขึ้นจากน้ำก็กิน แล้วก็นั่งเล่น นอนเล่น ถึงเวลาก็ดำน้ำอีกครับ วนไปแบบนี้ทั้งวันเลย ใครอยากชาร์จแบตเติมพลัง ให้มาดำน้ำแบบผมนะครับ
คือ Shark Point เนี่ยตรงยอดหินตั้งแต่ 10 เมตร จนถึงประมาณ 5 เมตรนะคะ เต็มไปด้วยปะการังอ่อน แล้วแบบสีมันจะสดกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า Shark Point นะครับเรามีโอกาสที่จะได้เจอฉลามด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเราจะเจอหรือเปล่าเฮ้ย ไปครับ
หินมูสังหรือ Shark Point เป็นกองหินกลางทะเลที่มีบางส่วนโผล่พ้นน้ำขึ้นมาครับ แต่ใต้ผิวน้ำเนี่ยคือกองหินที่ปกคลุมไปด้วยปะการังอ่อนสีชมพูเต็มไปหมดเลยครับ เรียกได้ว่าละลานตาจนผมนี่ไม่อยากจะไปไหนต่อเลยละครับ วินพาผมดำลึกลงมาจึงได้เห็นว่าใต้น้ำเนี่ยยังมีกองหินอีกหลายกอง แต่ละกองมีทั้งปะการัง ดอกไม้ทะเล และกัลปังหายักษ์ครับ
สนุกมากทุกคน แต่ว่าไม่เจอฉลามนะครับทุกคน
เดี๋ยววันข้างหน้ามานัดใหม่ฮะ
คุณผู้ชมครับโลกใต้ทะเลฮะช่วยเติมพลังแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับชีวิตแล้วก็การเดินทางของเราได้อย่างแท้จริงเลยครับผมได้มาดำน้ำทีไรนะฮะก็รู้สึกเหมือนกับชีวิตมันได้ชาร์จแบตครับคุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบการดำน้ำนะครับผมขอแนะนำที่นี่เลยครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่ชุมชนบ้านเกาะโหลนครับพาไปเรียนรู้วิถีชุมชนชาวเลแห่งท้องทะเลภูเก็ตที่ยังคงความบริสุทธิ์แล้วก็เงียบสงบด้วยนะครับช่วงหน้าครับ
เพราะไม่มีภาพใด ที่จะสวย ได้เหมือนดูด้วยตา เรื่องราวประทับใจ ยังรอให้เรา
ว้าว โลกใต้ทะเลของเมืองไทยสวยงามไม่แพ้ที่ไหนในโลกจริง ๆ ครับ และยิ่งช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวไม่พลุกพล่าน เหมาะแก่การไปพักผ่อน และดำน้ำสุดๆ ไปเลยครับ ช่วงหน้าน้องชานนท์จะพาไปสัมผัสความบริสุทธิ์เสน่ห์อันงดงามของชุมชนบ้านเกาะโหลน พักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาเที่ยวกันต่อครับ
โมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ
และตอนนี้นะครับน้องชานนท์ก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะพาเราไปเปิดมุมมองใหม่ที่น่าสนใจในจังหวัดภูเก็ตกับชุมชนเกาะโหลนถ้าพร้อมแล้วตามน้องชานนท์ไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
ช่วงที่แล้วครับเราได้เต็มอิ่มกับความงดงามของทะเลอันดามันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามสัญญาครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศไปสัมผัสวิถีชีวิตที่แสนสงบแล้วก็เรียบง่ายของชาวชุมชนบ้านเกาะโหลนกันครับชุมชนนี้เนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางง่ายมากๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาบังหลิมตัวแทนชุมชนที่ผมนัดไว้ก่อนครับ บังหลิมครับ
นนท์ครับทางนี้ครับ
อ่ะ บังหลิมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับครับวันนี้เราจะนั่งเรือหัวโทงไปที่เกาะโหลนนะครับ
บ โอเคครับโอ้โหรบกวนหน่อยนะครับบัง
ครับเชิญทางนี้เลยครับ
ไปครับ พี่ๆสวัสดีครับ โอ้ไปเที่ยวกันนะครับ บังครับเมื่อกี้บังบอกว่าคือเรือหัวโทงอะครับ
ครับ ใช่ครับนี่คือเรือหัวโทงครับเราไว้สำหรับขึ้นลงจากเกาะโหลนไปอ่าวฉลองครับแล้วก็ทำการประมงด้วยครับ
เราใช้เวลานานไหมครับ
ถ้าเกิดว่าขึ้นลงเงียบๆครับเราก็ใช้เวลาประมาณสัก8-10 นาทีครับ
ไปถึงเกาะบางนี่มีอะไรบ้างครับ
จะได้ความเงียบสงบครับและเหมือนกับว่ากลายเป็นอีกโลกหนึ่งเลยครับ
บังพูดแบบนี้อยากไปถึงเร็วๆแล้วนะครับไปครับบัง
ได้ครับ
บรรยากาศดีมาก
ใช่ครับนี่เหมือนอยู่คนละโลกกันไหมกับฝั่งที่เรามาเมื่อกี้นะ
จริงครับ โรงเรียนมีนักเรียนกี่คนครับ
อ๋อมีเด็กเยอะครับตั้ง3คนครับ
ฮะ
จริงครับจริง
แล้วครูกี่คนครับ
ครูก็ถ้ารวมผอ.ก็เป็น3เหมือนกันครับ
อ๋อเหรอครับโอ้โหเป็นการสอนแบบตัวต่อตัว
ครับ ตัวตัวครับใช่
House แปลว่า บ้าน เพราะฉะนั้นประโยคนี้ไหนลองเรียนดูซิ แอปเปิลมีรสหวานใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เปิ้ลหวาน
เก่งมาก
บังครับ
ครับ
ทำไมเกาะนี้ถึงชื่อว่าเกาะโหลนนะครับ
อ๋อเกาะโหลนนี่ก็คือเมื่อก่อนที่นี่เขาทำไร่ทำนาครับมีควายเยอะและทีนี้เขาก็เอาควายไปปล่อยไว้บนเขามันก็เลยกินหญ้าจนโล้นเมื่อก่อนนี้ก็คือชื่อว่าเกาะโล้นแต่ว่าทีนี้ก็เขาเรียกกันเพี้ยนๆก็เลยชื่อเป็นเกาะโหลนครับ
บังครับตรงนั้นเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
น่าจะตัดใบมะพร้าวหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังตัดใบมะพร้าวไปทำขนมต้มใบมะพร้าวค่ะ
ขนมต้มใบมะพร้าวแค่ชื่อก็น่ากินแล้ว
ค่ะ
ครับใช่ครับ
อร่อยนะคะ
อร่อยเลยครับ
ไปทำด้วยกันไหมคะ
ไปครับเดี๋ยวแต่ต้องตัดอันนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ได้เลย ต้องตัดก่อนค่ะ
โอ้โห เฮ้ย
ได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ครับนี่ครับเอาไปทำขนมได้เลยครับ
โอ้โห ละฮะ โอ้ขอทำขนมด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตครับ ต้องทำยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
ต้องดึงใบนี้ออกก่อนค่ะ
ครับ อึ๊บได้มาแล้วครับ
เอามากรีดแบบนี้ค่ะกรีด นี่ค่ะ
เอ้ยมันเป็นคู่กันเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ยเสร็จแล้ว เต็ม10เอาไปกี่คะแนนครับมะ
ให้8ก็พอแล้ว
ให้ 8ก็พอ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับมะ
ขั้นตอนต่อไปดึงตัวนี้ออกค่ะ
โอเคแล้วไงต่อครับมะ
ทีนี้ เอาข้าวเหนียวกรอกลงไป
ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอาขนมของเราไปต้มกับน้ำกะทิกันครับผมไปต้มกันครับ หอมมากครับนี่คือขนมที่เราทำกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับมันกินยังไงล่ะครับเนี่ย
ผ่าออกแล้วแกะใส่จานค่ะแกะใส่จาน
นี่
แล้วก็
ชิมนะฮะ
จิ้มกับน้ำตาลน้ำตาลจากธรรมชาติ
ครับ อืม
อร่อยไหม
อร่อยจริงๆครับ ทุกคนกัดเข้าไปนะครับมันมีความมันของกะทิตัดกับความหวานของน้ำตาลทรายแดงแล้วมันพอดีมากๆอยากให้มาลองจริงนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาลองทำแล้วก็มาลองชิมขนมท้องถิ่นอร่อยๆแบบนี้นะครับยังไงติดต่อมาทางชุมชนได้เลย
ได้ค่ะ
นะครับผมมาครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
สองคนเลยครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมบนเกาะโหลนนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะฮะตอนนี้แดดร่มๆลมเย็นๆแบบนี้เหมาะสำหรับการไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายแล้วก็ฝึกทักษะทางศิลปะนะครับไปลุยกันต่อเลยครับ โอ้โหพี่ๆกำลังสนุกกันเลยนะครับ บางสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับบางทำอะไรอยู่อะครับ
กำลังเพ้นผ้าบาติกครับผม
ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยได้นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ ด้านนี้เรามีให้ครับผม
โอเคครับได้ครับนี่ โห
ครับ ลงสีตามจินตนาการได้เลยครับ
อันนี้คือผ้าบาติกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราวาดเราระบายสีอันนี้เสร็จปุ๊บเราเอาอันนี้ไปย้อมได้เลยไหมครับ
งานบาติกนะครับ มันจะเป็นงานเฉพาะนะครับ ถ้าจะไปย้อมเนี่ยเราต้องใช้อีกรูปแบบหนึ่ง
หมายถึงว่าเขียนบาติกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
ทีนี้ก็เหลือแค่เอาไปย้อม
เอาไปย้อมครับผม
ทำไมต้องเป็นปลาหมึกด้วยครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าโวยวาย ก็คือปลาหมึกสายที่เกาะหลวนจะมีเยอะครับ แล้วก็เลยใช้ตัวนี้ครับมาเป็นสัญลักษณ์
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาผ้าอันนี้เนี่ยนะครับไปตากประมาณสัก10 นาที
ครับ
ระหว่างรอ10 นาทีครับเดี๋ยวเราไปเสพผลงานคนอื่นๆกันบ้างดีกว่ารวมถึงของบางด้วย
ครับ
ไปครับ นับเป็นอีกหนึ่งวันพักผ่อนที่เต็มอิ่มแล้วก็สุขใจสำหรับผมสุดๆไปเลยนะครับแต่ว่าความสุขและการเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าเราจะยังคงสำราญใจที่นี่กันต่อนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมบ๊ายบาย
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ
สำราญใจจัง
การได้สัมผัสถึงธรรมชาติและความสงบอย่างแท้จริง น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนตามหา ลองไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านเกาะโหลนกันดูสักครั้งนะครับ เชื่อว่าที่นี่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหลงรักจังหวัดภูเก็ตแบบน้องชานนท์แน่นอนครับ ส่วนตอนนี้นะครับไม่ต้องไปหาเมนูเด็ดจากจังหวัดภูเก็ตให้เสียเวลาครับ คุณเอิร์ธมีเมนูพร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วในช่วง สาขาพาชิม
มาถึงช่วงนี้สาขาพาชิมก็ต้องมาเติมพลังกันหน่อย และก็มีร้านอาหารสดมากอยู่ที่เกาะเลยนะครับ แน่นอนคนแนะนำก็คือคุณกอล์ฟณัฐวุฒิครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สาขา 5 แยกฉลองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาเจอกับเจ้าของร้านนั่นคือพี่พานั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนพี่กอล์ฟบอกก่อนทำไมแนะนำร้านนี้และร้านนี้คือร้าน
ร้านเช็คอินเกาะโหลนครับต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านประจำครับเพราะว่าอาหารทะเลที่นี่สดมากครับอีกอย่างก็คือเป็นอาหารพื้นเมืองแท้ๆครับรสชาติจัดจ้าน
งั้นเราจะมาพิสูจน์ความสดเริ่มต้นจากเมนูอะไรก่อนดีครับ
ปลาเก๋าซาซิมิค่ะ
ต้องบอกว่าปลาเก๋าที่นี่สดมากเพราะว่าเพิ่งไปจับจากกระชังแล้วมาทำซาซิมิ
มีซาซิมิแล้วถัดไป
มีต้มส้มกุ้งมะม่วงเป็นอาหารของชาวเกาะ
ก็เป็นเนื้อกุ้งเด้งๆแน่นๆเลยฮะรสชาติเปรี้ยวแล้วก็หวานของเนื้อกุ้ง
ครับผมนะครับและมาถึงไฮไลท์ที่พี่เขาบอกว่ามั่นใจว่าเอิร์ธไม่เคยกิน
สำหรับเมนูนี้เรียกว่ายำหอยลิ้นโบราณครับเนื้อหอยนะครับจะเด้งหนึบๆมีความเผ็ดร้อนของสมุนไพรอร่อยมากครับ
อย่าว่าแต่ได้กินเลยรู้จักยังไม่รู้จักเลยนะเพราะหอยลิ้นไม่เคยได้ยินมาก่อนมันเป็นหอยยังไง
เป็นหอยแบบนี้ค่ะค่ะอยู่ตามโขดหินแล้วก็ไปแกะมาแต่ตัวมันจะแข็งๆนะคะเอามาต้มให้มันเปื่อย
ถ้าได้มาเสร็จปุ๊บ
ใส่ถุงอวนแล้วก็ฟัดกับหินให้มันหลุดค่ะ
ออกมาเป็นเนื้อขาวๆถ้าเราลองกินดูนะ
ค่ะแล้วก็เอาไปต้มต่อ ค่ะ
มันหอมมากเลยอะ
หอม
อร่อยมากฮะ
หอมเครื่องเทศ
มะพร้าวอ่ะ
ใช่
หอมมะพร้าว
มันเผ็ดร้อนในรสชาติมันแต่ว่าตัวเนื้อหอยมันจะกรึบมากอะเหมือนหนวดปลาหมึกก็ไม่เชิงเนอะแต่ว่ามันจะมีความกรึบกว่า
ค่ะ
แล้วเครื่องยำอะครับ
ในเครื่องก็มีพริกขี้หนูตะไคร้พริกไทยดำข่ากะปิแล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งก็คือเราต้องตำเครื่องก่อนค่ะแล้วก็ส่วนผสมข้างนอกก็มีหอมซอยใบมะกรูดแล้วก็มะพร้าวคั่วแล้วก็ปรุงรสค่ะ
แต่หอยลิ้นเนี่ยมีทั้งปี
ค่ะ มีทั้งปีมีตลอด
แต่แค่ต้องบอกล่วงหน้า
บอกล่วงหน้าเพราะพี่ต้องไปเก็บ
พอพี่พายก็จะแจวเรือออกไปแล้วไปเก็บไป
<laughs> ใช่ จริงๆอันนี้เรื่องจริงต้องเจวเรือไป
อ๋อเหรอ มาเกาะโหลนก็ต้องมาที่นี่เช็คอินเกาะโหลนนอกจากมีอาหารสดๆแล้วมาเจอพี่พาน่ารักมากเลยทีเดียวมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้ามาจากรายการคาราวานสำราญใจกดไลค์กดแชร์เพจรายการและเพจเช็คอินเกาะหลุนลดค่าอาหาร 10% ส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย QR Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหาร 5% ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
All New Isuzu D-Max
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนนะฮะช่วงที่ 3 ครับช่วงชุมชนสำราญใจ วันนี้เพื่อนร่วมเดินทางผมนะครับเป็นเพื่อนร่วมเดินทางหน้าใหม่ครับอาจารย์เอกสรรครับผมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ เอกสรรอังคารวัน เป็นวิทยากรและอาจารย์พิเศษสอนเกี่ยวกับการทำมัดย้อม การทำผ้าบาติก และเจ้าของแบรนด์สีบาติกสีมัดย้อมโยฮันเอกสันครับผม
ชุมชนท่องเที่ยวตรงนี้นะครับบ้านเกาะโหลนเนี่ยท่าเรืออ่าวฉลองเนี่ยข้ามไปประมาณ15 นาทีเราจะได้เห็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
อันสวยงามของเกาะโหลนไปลองทำขนมมีขนมต้มนะฮะใบมะพร้าวเราไปที่นั่นนะครับจะเห็นผ้าบาติกที่ชาวบ้านเนี่ยทำเป็นรายได้เสริม
ครับ ครับ
อาจารย์นี่ฮะของน้องชานนท์ผม
สวย สวยอีกรูปแบบหนึ่ง
<laughs> งานแบบนี้นะสามารถที่จะไปเที่ยวนะครับแล้วก็ทำเองได้
ทำเองได้
นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เขาเอามาฝาก
ก็เป็นผ้าเช็ดหน้าอันนี้งานสองเทคนิคนะฮะ
เขียน ครับ
ลายเขียนตรงหมึกแล้วก็มาขยำขยำมัดย้อม
แล้วชิ้นนี้ฮะอาจารย์เป็นเสื้อฮะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเสื้ออะไรอาจารย์
เสื้อค้างคาวครับ
อย่างสีเขียวเนี่ยเขาจะเอามาจากอะไรฮะส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่งานนี้เป็นสีสังเคราะห์ ปลอดสารพิษปลอดภัยเหมือนสีธรรมชาติ
อ๋อ อย่างนี้เรียกว่าเสื้ออะไรฮะอาจารย์
อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวฮะมัดแล้วก็ย้อมสองสี
เป็นเสื้อเชิ้ต อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะอาจารย์
นักท่องเที่ยวต่างประเทศเรียกว่าปาริโอ
ปาริโอ
ผ้าพันดีกว่าเรียกง่ายๆ
เรียกผ้าพันตัวนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เอามาฝากมาอวดในวันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้ไอเดียนะฮะที่อาจารย์จะมาต่อยอดให้กับทางชุมชนนะฮะจะเป็นยังไงเชิญเลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนะฮะไอเดียที่อาจารย์จะมาต่อยอดให้กับชาวชุมชนบ้านเกาะโหลนครับนี่
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกเทคนิคในการแก้ปัญหาซึ่งตอนนี้ชาวชุมชนมีปัญหาอยู่
ครับ
นะครับมีเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์
เรื่องแรกคือเรื่องวัสดุที่จะนำมาย้อมที่ย้อมอยู่ตอนนี้
ครับ
มันก็จำเจกับใบไม้ต่างๆเปลือกไม้ต่างๆผมได้มีโอกาสไปร่วมทำวิจัยกับท่านดร.ธีรการอาจารย์ประจำคณะพัฒนาชุมชน
ฮะ ครับ ครับผม
ราชภัฏภูเก็ตจริงๆแล้วที่อันดามันเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
และสิ่งนั้นคืออะไรครับ
สิ่งนั้นคือดินแดงนะฮะ
อ้าว
ซึ่งมันจะเด่นในเรื่องของสีสัน คือแสดงออกมาเฉดสีชัดออกมาเป็นโทนน้ำตาล
อ๋อ ครับผม
แต่ว่ากรรมวิธีการผลิตต้องใช้เวลา อันนี้ตัวอย่างนะครับครับ
สามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ครับ
เราสามารถใช้ดินได้นะครับก็จะได้สีแบบนี้
ครับ ครับอย่างนี้ดินเหมือนกันดินผสมกับปาล์มฟอกเทลสีมันก็จะออกมาอ่อนหน่อย
อันนี้ ปาล์มนี่เอาส่วนไหน
ลูกฮะครับ
แล้วก็ดินผสมกัน
ครับ
นะครับจะได้สีนี้
จะได้สีนี้ดูนุ่มนวลกว่าอีกเรื่องหนึ่งมันขึ้นอยู่กับผ้าที่เราย้อมด้วย เปลี่ยนผ้าสีก็เปลี่ยนไปด้วยทั้งๆที่วัสดุในการย้อมตัวเดียวกัน
สีเดียวกัน
สีเดียวกัน
ทุกอย่างเหมือนกัน
เหมือนกันผ้าคือตัวแปรสี
นะครับ ส่วนสีเหลืองนี่แหละครับ
ส่วนสีเหลืองนี่มาจากดอกดาวเรือง
เอาดอกไม้ครับ
ครับผม
ก็จะออกมาเป็นสีนี้เอาละฮะอย่างน้อยนะฮะข้อแรกนะครับในการต่อยอดไอเดียเนี่ยได้3อย่างแล้ว
ครับ ครับ
นะครับดินแดงผสมปาล์ม
ดินแดง ครับ
ดอกดาวเรืองก็ได้
ครับ
จากตรงนี้เรามาคุยอีกปัญหาที่ทางชุมชนมีปัญหาก็คือเรื่องของการ
ย้อมแล้วติดช้า
ครับ
ซึ่งต้องใช้เวลาในการย้อมมันไม่ทันใจกับนักท่องเที่ยว
เราแก้ยังไงฮะอาจารย์
สีจากดินเนี่ยเราจะแก้โดยวิธีการเพิ่มยางกล้วยเข้าไปแล้วก็เปลือกหมากคือพวกนี้มันมีความฝาด
ครับ
ความฝาดมันจะช่วยให้สีนี่ยึดเกาะผ้าได้ดีกว่า
แล้วมันย้อมเร็วขึ้นจากเดิมเท่าไหร่ฮะอาจารย์
เดิมเนี่ย เวลาย้อมแล้วย้อมประมาณ2 ชั่วโมง
ฮะ
ต้องเก็บไว้2 วัน ถึงจะไปล้างได้แต่งานวิจัยใหม่นี้ย้อมแค่แป๊บเดียวประมาณ
ครับ
1-2 ชั่วโมง
ครับ
ยึดเกาะแล้ว สามารถล้างได้แล้วสำหรับใช้กับงานดินแดงเท่านั้นไม่สามารถทำกับงานอื่นได้
เรื่องของไอเดียตรงนี้เนี่ยผ่านไปเรียบร้อยคราวนี้มาถึงอีกไอเดียหนึ่งที่ทางชุมชนต้องการ
ครับ
รูปแบบอาจารย์
รูปแบบสำคัญมากโดยเฉพาะโลกปัจจุบันแข่งขันกันที่ดีไซน์ผมจะยกตัวอย่างอันแรกผ้าคลุมไหล่
วันนี้อาจารย์เยอะแยะมากมายเอามาโชว์ ครับ ครับ
เราต้องทำให้มันเป็นเฉพาะผลิตภัณฑ์เลยไม่ใช่มันดัดแปลงจากผ้าโน้นผ้านี้แล้วก็ผ้าคลุมไหล่เนี่ยจะต้องอุ่นนะสัมผัสแล้วต้องอุ่นต้องมีความรู้สึกอุ่น
มันต้องมีประโยชน์ด้วยนะ
แล้วก็นุ่มมีประโยชน์ด้วย
ฮะต้องเลือกผ้าให้มันถูกด้วย
ใช่ อันนี้เรียกว่าผ้าสีกวง
เรียงผืนนี้ฮะ
อย่างผืนนี้นะครับ
ครับ
ไม่มีร่องรอยของมัดแล้วก็ย้อม อันนี้เป็นเพ้นท์ล้วนๆเลย
เอานี่เพ้น
ระบายสีล้วนๆเลย
ครับ
ตัวนี้ก็ดัดแปลงแบบมาจากเสื้อชาวเขา
งานออกแบบก็ไม่ได้ยากนะฮะประกบกัน2ชิ้นแล้วก็มีลายด้านล่างมัดย้อมนิดนึง
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะสีครามใช่ไหมครับเปลี่ยนสีแค่นั้นเองจากครามเป็นดิน
ครับ ฮะ นะฮะ
อย่างนี้ง่ายๆ
ง่ายๆแบบนี้
ฮะขายเอกลักษณ์อัตลักษณ์
นะครับอาจารย์ครับฝากข้อคิดแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับทางชุมชนบ้านเกาะโหลนหน่อยครับ
ครับ อยากให้เน้นถึงเรื่องคุณภาพ
ครับ
คุณภาพของศิลปะ คุณภาพของวัสดุอุปกรณ์
ครับ
และสุดท้ายคือคุณภาพของผ้าและการตัดเย็บอย่าไปคิดว่าขายไม่ได้นะฮะยังมีคนอีกเยอะในประเทศไทยที่พร้อมที่จะซื้อของมีคุณภาพ
อันนี้แหละคือหัวใจที่จะทำให้นะครับผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยเติบโตขึ้นไป
ครับ ครับ
อย่างยั่งยืน
ครับ
ทางรายการและธนาคารกรุงเทพนะครับขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนบ้านเกาะโหลนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมและก็ยั่งยืนต่อไปครับวันนี้ขอบคุณนะฮะไอเดียดีๆโดนๆนะครับจากอาจารย์เอกสรรด้วยนะครับที่มาต่อยอดไอเดียให้กับทางชุมชนครับขอบคุณครับอาจารย์ครับติดตามความเคลื่อนไหวนะฮะรายการของเราผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ดูรายการของเราย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube คาราวานสำราญใจอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับรับรองว่าจะไม่พลาดทุกประสบการณ์ที่น่าสนใจครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมและอาจารย์เอกสรรลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาถอดชีวิตชาวเมือง แล้วลองไปเป็นชาวเกาะใช้ชีวิตที่เรียบง่ายท่ามกลางความเงียบสงบกันที่ชุมชนบ้านเกาะโหลนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ